สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ เฮาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรว พาไปคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิพามาหาเบิ่งหน่อไม้โจดเนาะค่ะ ย่างขึ้นมาโคกมาเขาก็มาพ้อหน่อไม้โจดว่าซั่น หน่อไม้ไฟไหม้นะคะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ฮวกนี่แหละค่ะ มันไฟไหม้มีแต่แหนงใหญ่ๆงามๆนะคะ ก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มากับเอื้อยเราเนาะค่ะ มื้อนี้มากับเอื้อยสองคน เอาไปลุ้นไปตามกันเบิ่งเรื่อยๆคือเก่าค่ะ ว่าแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เอาหน่อแรกในคลิปนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เก็บมาหลายแล้วล่ะ นี่อีกหน่อหนึ่ง ไปทุบแกงเนาะค่ะ ไปปอกเปลือกทุบแกงค่ะ หน่อนี้หน่อบักใหญ่ค่ะ บักยาว เฮาหาเอาแต่ยอดจังซี่เนาะค่ะ มันจั่งแซ่บ ปาด หน่อนี้แฮงใหญ่ค่ะ พุ้นน่ะ นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อนี้น้อยๆอยู่ ได้สองหน่อค่ะ กอนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ เอาหน่อสั้นเอาไว้เนาะค่ะ หน่อไม้หน่อนี่ค่ะ บักงามเลย ปาดเบิ่งหน่อนี่ค่ะ แฮงขึ้นมาสูงแฮงพอดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ห่างๆนะคะ เอา พอได้จัก อันนี้ก็เอานะคะ พอได้จักหยังเขินต้มกับป่นกับแจ่ว เอาหน่อเดียวนะคะ ซุมนั้นบ่ใหญ่ ปาด สองหน่อนี่ งามๆ เลยค่ะ เอาได้บ่ล่ะ มานี่ไหม อึ๊บ จ้าพี่น้อง นี่นะคะ หน่อไม้ไฟของเฮาเนาะ เอา คลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ ได้ต้มใหญ่หนึ่งอยู่ค่ะ กินกับป่นกับแจ่วเนาะ มันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วค่ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้นะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ